ครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับวันนี้ช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ จะพามา ตัดหลังคาเหล็กนะครับหรือว่าหลังคาสันไทยหรือเขาเรียกอะไรอีก ที่เขาเรียกกันเมทัลชีตนะครับนะ ก็ จะตัดนะครับดังนั้น ในการตัดผมเรียกว่าเหล็กสันไทยก็แล้วกันเนาะหลังคาสันไทยนะครับผมจะใช้คำนี้บ่อยมากกว่าก็เลยชินปาก หลังคาเหล็กสันไทยนะครับก็จะมีวิธีการตัดเราจะตัดยังไงนะครับนะ เราจะวางตัดแบบนี้ หรือตัดแบบนี้ นะครับที่มันง่ายกว่า นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า ใบตัดที่เราซื้อมาเนี่ย นะครับนะถ้าเป็นแบบ4นิ้ว นะหนา1มิลนะครับ4นิ้วหนา1มิล มันใบใหม่มันก็ยังวงใหญ่อยู่นะครับมันจะตัดด้านไหนก็ตัดได้ง่ายนะครับจะตัดฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ได้ง่ายแต่ถ้าเราตัดไปสักพักนึงนะครับ ใบตัดมันเล็กลงนะครับใบตัดมันเล็กลงเนี้ย นะครับ ดังนั้น มันจะเหมาะกับการตัดแบบไหน เหมาะกับการตัดด้านนี้หรือตัดด้านนี้ นะครับ ดังนั้นวันนี้ที่ผมจะพามาตัดนะครับก็ จะเป็นการตัดแบบฝั่งนี้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าผมตัดแล้วมันง่ายกว่านะครับถ้าฝั่งนี้มันจะ ลงร่องเข้าไปยากเนี่ยตอนช่วงที่เราตัดนะครับนะ ร่องนี้มันจะเข้าไปยากนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะเข้าไปง่าย นะมันจะเข้าไปง่ายกว่า จะเข้าไปง่ายกว่า นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าวิธีการตัด เหล็ก สันไทยนะครับหรือว่า หลังคาเหล็กนี่นะครับ ตัดแบบไหน นะครับ ครับก่อนอื่นเราก็ต้องหา อะไรมาลองก่อนนะครับลองให้หลังคาเหล็กมันสูงขึ้นนะครับนะสักนิดนึง ตามเหมาะสมเลยต่อมานะครับเราก็จะขีด ตอนนี้ผมก็จะสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับว่าตัดฝั่งไหนนะ ตอนนี้ผมก็จะขีดนะครับ ผมขีดมาร์คขีดเส้นแล้วผมจะตัดตามเส้นนี้นะครับ ดังนั้น ผมตัดนะครับ ผมก็จะหงายฝั่งนี้ขึ้นนะครับหงายฝั่งนี้ขึ้นเพราะว่า ใบตัดนะครับถ้าเป็นใบที่มันใช้บ่อยๆแล้วนะครับมันจะเหลือนิดเดียวนะครับนะมันจะเล็กลงดังนั้นถ้าตัดแบบนี้มันจะง่ายนะครับ แล้วก็ตัดจากฝั่งนู้นมานะครับ อย่าตัดจาก ฝั่งนี้ไปนะครับเราตัดจากข้างบนมานะครับตัดจากข้างบนมาเลย นะครับนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตัดออกมานะครับ อันนั้นเนี่ย ถ้าใบมันเล็กนะครับใบมันเล็กลงเนี่ย ตรงที่เราเข้าไปตัดตรงเนี้ยนะครับ มันจะตัดได้ง่ายนะครับนะ เข้าตรงนี้มันก็จะตัดได้ง่าย แต่ถ้าเรา หงายฝั่งนี้ ถ้าเราหงายฝั่งนี้ตัดเนี่ยตรงที่มันเข้าตรงนี้มันจะเข้ายากหน่อยนึงนะครับมันจะเข้ายากนะครับนะ มันจะเข้ายาก นะครับนะ อันนั้นโอเคนะครับ ก็ลองใช้เทคนิควิธีการตัดของผมไปใช้งานดูนะครับการตัดหลังคาเหล็กสันไทยนะครับนะ โอเคนะครับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบถูกใจไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม